ฮัลโหล สวัสดีครับ อยู่กับจอร์ดหลังวัดนะครับ ไม่ว่าคุณจะเป็นใคร คนมีจอร์ดอยู่หลังคุณเสมอนะครับอืมอะไรวะนะ <laughs> เปิดตัวใหม่ เปิดตัวแบบจอร์ดเสียวหลังครับ เสียวหลังไม่ละมึง ไม่ได้อยู่หลังวัดนะ อยู่หลังคุณด้วยนะครับ ก็มาในโปนโปน โจร โจรปล้นใจนะครับ หลังวัดไม่ได้มีแค่จอร์ดหลังวัดมีโจรด้วยนะครับ เออ ไปเลยแล้วกันนะ ว่าแต่โจรมันทำอะไรหลังวัดวะไม่รู้ เอามาหนึ่งร้อยบาทนะครับ ก็ซัดเลยแล้วกัน ซัดเลยซัดเลย ให้มันเอาตังค์เราไปเลย <laughs> เล่นแบบรู้ตัวว่าจะเสีย เล่นแบบรู้ตัวว่ามอบ แบบเข้าเข้ามอบเลยว่าเสียตังค์แน่นอน ไม่กลัวเท่าไหร่ ไม่เท่าไหร่ก็กลัวอยู่ <laughs> เอาเลยเริ่มเลย โจรช่วงนี้ก็เงียบๆเนาะ ไม่หวือหวาอะไรก็เรื่อยๆตามเขานะครับ คนเล่นไม่ค่อยเยอะเนาะ ข้อดีของเกมเกมที่คนเล่นไม่ค่อยเยอะก็คือ ไม่รู้ เพราะมันเพราะมันมีแต่ข้อเสียมั้งคนเล่นเล่นเล่นไม่เยอะ <laughs> ไม่รู้ ไม่รู้ทำไมคนไม่ค่อยเล่นกันนะครับ เพราะว่าเกมอื่นมันแตกดีกว่า หรือเกมนี้มันไม่ค่อยแตกเลย ผมก็ไม่รู้นะครับ ผมว่าเหตุผลหลักถ้าให้เดา ผมว่าคนเราถ้าเอาเหตุผลของผมเองทำไมคุณถึงไม่เล่นเกมนั้นซ้ำสำหรับผม อืม ผมว่ามันมันมันน่าเบื่อ อืม ระบบเกมมันปกติเหมือนกัน แต่ที่น่าเบื่ออาจจะเป็นภาพสีเสียง เอ่อเนี่ย การแตกอะไรแบบเนี้ย มันดูเฉยๆสำหรับเราหรือเปล่า มันดูแบบไม่หวือหวาเลย ไม่เพลินไม่อะไร อ่ะแล้วแต่คนไป แต่สำหรับผมก็เป็น feel feel นั้น แล้วก็ อีกเรื่องนึงคือมันไม่แตกเลยนะสิบแปดบาทโอเค คือมันไม่ค่อยแตกเลย ไม่ไม่บวก บวกน้อย บวกน้อยแบบน่าเกลียดอ่ะ คือบวกบ้างอ่ะได้ มันยังมีเกมที่ผมเล่นตลอด ทั้งที่มันไม่ค่อยบวกนะ บวกแบบน้อยมากอ่ะ แต่แบบว่า มันก็ไม่ได้เสียนะ แต่ว่ามันก็ก็ยังบวกนิดๆหน่อยๆ แล้วมันเล่นแล้วมันสนุกไง มันเล่นแล้วมันเพลิน แล้วมันเล่นได้ไอเกมนั้นเนี่ยมันเล่นได้ยาวเว้ยเพื่อนๆ เพราะว่ามันบวกทีละน้อย มันเลยมีทุนหมุนเรื่อยๆเรื่อยๆ เราก็จะไม่ค่อยโลภมาก เพราะเราไม่ได้แบบตุ้มมาทีเดียว เราก็ค่อยได้ทีละนิดทีละนิด แล้วก็ไปต่อเรื่อยๆได้ สบายๆชิวๆอ่ะ มันทำให้เล่นได้แบบหลายสิบนาที บางคนเล่นเป็นชั่วโมงอะไรเงี้ย ส่วนตัวผมก็แบบสิบยี่สิบนาทีผมก็เล่นได้เกมเดียวอ่ะ ไม่เปลี่ยนอะไรเงี้ย ต่อให้มันจะเงียบๆไม่ค่อยแตกผมก็เล่นได้ เพราะผมชอบไงฮะ เนี่ยเกมที่คนไม่ค่อยเล่นกันนะผมเล่นเยอะนะ เออ เกมไหนที่คนไม่ค่อยเล่นกันนะ ก็ เกมที่เขาไม่ค่อยลง YouTube กันอะ อ่ะ เกมที่เขาไม่ค่อยพูดถึงกันอะเออ ผมเล่น ผมชอบด้วย จริงๆนะผมก็เลยอยากทำช่องที่แบบว่ารวมคลิป อ่า รวมเกมที่เป็น feel feel ที่คนเขาไม่ค่อยเล่นกันนะครับ เพื่อนๆคนไหนที่ชอบเล่นแนวๆผมจะได้มาดูกันรู้เรื่องนะครับ ผมก็ ก็จะเอาใจทั้ง ทั้งทั้ง feel แบบ อะไรยังไงอะคนที่เล่นเกมดังคนที่เล่นเกมอินดี้แบบผมนะ เกมดังเกมอินดี้ไปซะละอยู่ พี จี เหมือนกันหมดไอ้สัสอ่ะเข้าฟรีเริ่มเลย หนึ่งร้อยบาทบวกมาเป็นสองร้อยยี่สิบเจ็ดบาทละเอ้ยสองร้อยเจ็ดสิบสองบาทละโอเค วันนี้ก็ร้อยหนึ่งก็ไม่ได้คาดหวังอะไรนะครับก็ได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรไม่ได้เยอะอะไรนะฮะเฉยๆสบายๆไม่เครียดไม่ซีเรียสเท่าไหร่ การเล่นแบบผ่อนผ่อนคลายมันทำให้เราไม่ไม่หัวร้อนไง นอกจากเราเล่นผ่อนคลายผ่อนคลายอยู่ดีแม่งแตกมาเป็นเป็นพันเป็นหมื่นแต่เสือกหมุนต่อแล้วเสียหมดอ่ะอันนั้นหัวร้อน นะ เราควบคุมสติอารมณ์มันให้ดีๆนะครับอย่าไปเสียเกมมันเสียเหลี่ยมเสียเกมเสียอารมณ์ให้เกมมันมันจะคุมเราแทนนะครับจากที่เราจะมาเอาตังค์มันมันก็เอาตังค์เราไปหมดนั่นแหละอืม เสียให้มันไปก็ถือว่าวันนี้แพ้นะครับไม่ใช่ว่าพรุ่งนี้จะแพ้ต่อเนาะก็วันหนึ่งก็อาจจะชนะและอาจจะชนะแรงด้วยอาจจะชนะเยอะ ก็ แพ้วันนี้เก็บแรงไปสู้วันหน้าแล้วกันนะ นี่คือคำเตือนนะครับไม่ใช่คำบอกเล่าเฉยๆนะเพราะว่าหลายคนก็คือแพ้วันเนี้ยก็จะเอาชนะวันเนี้ยกูจะเอาคืนมึงวันเนี้ยให้ได้แต่เขาเดินมาเนี่ยไอ้สัส แล้วมันจะยิ่งแย่นะครับอันนี้อันนี้พูดจริงนะครับหลายคนก็น่าจะรู้ตัวผมเชื่อว่าหลายคนที่เล่นน่ะรู้ หลายคนที่เล่นเกมหลายคนที่ปั่นสล็อตรู้นะครับ รู้ว่า <laughs> พูดซ้ำไปซ้ำมา ผมเชื่อว่าทุกคนรู้นะจริงๆรู้ว่าเล่นแล้วเสียเล่นแล้วแบบต้องต้องหงุดหงิดต้องเติมต้องอะไรเพิ่มแต่ว่ามันยากที่จะควบคุมอารมณ์ตัวเองใช่ไหมเออบางทีเรารู้แหละ บางทีเราเป็นคนไม่เล่นด้วยซ้ำแล้วเราพอลองมาลองเล่นแล้วเริ่มติดอย่างเงี้ยแล้วเราแต่ก่อนหน้านี้เราก็รู้ตอนเราไม่เล่นเราไม่อยากเราไม่ชอบแล้วเรามาเริ่มติด มันช่วยไม่ได้ แต่ต้องพยายามนะครับหักห้ามใจตัวเองให้ได้นะครับ เสียว่าเสียมากไปก็หยุดนะครับอย่าไปเติมเพิ่มนะ ต่อให้มีเยอะ มีแบบโอ้ในบัญชีกูมีเป็นหมื่นจะเป็นแสนเติมเท่าไหร่จะเป็นอะไรไปก็นั่นแหละครับ มันก็ไม่ใช่ว่าจะมีหมื่นมีแสนทุกวันนะเติมไปเรื่อยๆเอาเล่นพองามพออะไรไปไม่ได้สอนไม่ได้สั่งไม่ได้ว่าอะไรเลยผมแค่เป็นห่วงนะครับผมผมกลัวว่าหลายๆคนที่แบบเล่นเหมือนกันนะแล้วเราเล่นเหมือนผมอย่างเงี้ยแล้วมาวันหนึ่งแบบหมดเนื้อหมดตัว เคยเจอแบบจริงๆนะหมดเนื้อหมดตัวเคยเจอจริงๆเล่นสล็อตเนี่ยบาคาร่าเล่นอะไรก็ตามอ่ะ หมดเนื้อหมดตัวเยอะหลายคนเปลี่ยนชีวิตไปเป็นอีกแบบนึงครับมันมันน่ากลัวนะครับเพราะงั้นระมัดระวังไม่ไม่มันไม่ใช่เรื่องน่ากลัวขนาดนั้นเพราะขอแค่มีสติเองเออมีสติแค่นั้นเอง แค่นั้นมันก็เล่นได้แล้วนะ มีสติเข้าไว้ มันง่ายขนาดนั้นเลยแหละครับ ก็ไม่ใช่ว่าคน <laughs> ไม่ใช่ว่าคนที่เขาเขาเสียกันเยอะๆเขาไม่ได้เขาไม่ได้มีไม่ได้มีสตินะเขามีนะครับแต่ว่า บางทีพอเห็นเงินก้อนใหญ่ๆเคยได้เงินก้อนใหญ่ๆได้เป็นหมื่นเป็นแสนแล้ววันหนึ่งอ่ะมันมันมันอยากได้อีกไง เออมันมันเชื่อว่าจะได้อีกอ่ะ แล้วมันมันมันไม่ได้แล้วเขาเลยสู้ต่อจนเขาหมดหมดอ่ะ อืมก็ต้องระวังตรงนี้ด้วยนะจ๊ะ เหมาะกับการเป็นหลังวัดจริงๆกูไอ้เหี้ย พูดซะ อ่ะถือว่าเป็นคำคมคำคมเลยถือว่าเป็นเอ่อโค้ดดีๆโคดโคดดีๆฝากเพื่อนๆไว้นะครับ ไม่ได้จะมาก้าวก่ายแนะนำเกินตัวมาชี้สั่งมาพูดรู้ดีอะไรนะครับ พูดด้วยความห่วงใยนิดๆแหละนะครับ แต่มันก็ฟังดูไม่ค่อยขึ้นนะจากปากคนที่นั่งเล่นนั่งปั่นเองอยู่ตรงนี้นะครับ ก็ขออภัยด้วยครับถ้ามันไม่เข้าหูใครนะ ผมไม่ได้มีเจตนาร้ายแอบแฝงอะไร อืม เฮ้ย ผมพูดไปผมไม่ไม่ได้ไม่ใช่ว่าไม่ดูนะก็ดูนะบวกมาห้าร้อยแล้วนะเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะ เอ้ย ไหลหน่อยสิเฮ้ย คือโจรนี่วายจะเข้าตรงนี้เรื่อยๆเลยยังไงวะไอ้เชี่ยโหดเกินนะแบบนั้นอะ อย่างนี้ขอเป็ดสักสามสิบสักนิดนึงแล้วกันก่อนจะปิดคลิปผมว่า หนึ่งร้อยบาทเพิ่มมาห้าสี่ร้อยเป็นห้าร้อยก็ถือว่าไม่น่าเกลียดกำลังดีเยี่ยมเลย เข้าท่าเข้าทาง ดูดีอ่ะดูได้อ่ะ เฮ้ยโอ้โหร้อยหนึ่ง แจ๋ว เอ้ยนั่นแหละ ไหลหน่อยเลยไหลเลย ไหลนั่นแหละครับแล้วไหลลงมาอีกมีอีกไหมอย่าเพิ่งหมดได้ไหมเออเอามาอีกอยากได้อยากได้ถุงเงินเนี่ยอยากได้ถุงเงินเนี่ยอืมแบงค์เหรอได้อยู่เขาแต่ขอถุงเงินถุงเงินด้วยโอ้ย ถุงเงินยังไม่เอาถุงเงินยังไม่ให้แล้วไม่ทันไม่ได้ไม่เป็นไรแต่สี่ร้อยแปดสิบบาทโอเคหนึ่งพันแตกก็โอเค พอใจโอเค เอาก็โอเคประมาณนี้นะครับหนึ่งร้อยบาทเด้งมา หนึ่งพัน บาทนะครับหลังจากที่นั่งพูดนั่งเทศนายืดยาวนะครับ ก็แปลกใจตัวเองเหมือนกันปกติก็ไม่ค่อยอยากจะพูดอะไรมากมายนะครับแต่ว่าพอพูดแล้วก็ได้พูดมันก็พูดเรื่อยๆเลยนะครับ ก็มีความสุขที่ได้พูดถึงแม้จะพูดคนเดียวถึงแม้จะไม่มีใครดูอยู่ถึงแม้จะไม่มีใครก็ตามฟังมาถึงตรงนี้หรือถึงแม้พูดไปจะไม่มีใครสนใจก็ไม่เป็นไรถือว่าได้พูดก็ดีเหมือนได้คุยคนคนเดียวนะครับ ก็ยังโอเคแหละอืมก็ขอบคุณนะครับคนไหนก็ตามนะถ้าถ้าฟังมาถึงตรงนี้ถ้าติดตามกันดูกันมาถึงตรงนี้ขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับคนไหนก็ตามนะคอมเมนต์คุยกันได้เลยครับเดี๋ยวผมจะนับทุกคนเป็นเพื่อนเลยนะถ้าถ้าดูคลิปผมบ่อยๆดูจนจบแล้วมาคอมเมนต์คุยกันเป็นเพื่อนผมได้เลย <laughs> จริงๆถือว่ารับฟังผมความ รับฟังสิ่งที่ผมพูดอะได้ยินอะเออขอบคุณมาก ขอบคุณมากครับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันกับช่องหลังวัดนะครับ หนึ่งพัน บาทถือว่าไม่น้อยและเยี่ยมเลยสำหรับผมนะครับอาจจะไม่เยอะเกินไปสำหรับบางคนไม่อาจจะอาจจะอาจจะน้อยสำหรับบางคนนะแต่สำหรับผมผมโอเคแล้วไง ผมแบบผมพอใจละ หนึ่งพัน บาทผมหยุดนะครับผมไม่ไปต่อนะถึงไปต่ออาจจะได้ก็จริงนะแต่ว่าผมขอลดความเสี่ยงไว้แล้วกันยิ่งไปต่อยิ่งเสี่ยงนะครับก็ไม่อยากเสี่ยงแล้ววันนี้เสี่ยงไปใจเต้นก็จริงแต่แต่พอรับความเสี่ยงไม่คุ้มนะครับผมผมว่าผมไม่คุ้มนะครับผมพอใจละก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับอย่าลืมกดไลค์ subscribe ถ้าชอบไม่ชอบไม่เป็นไร วันไหนเจอคลิปผมฝากกดเข้ามาดูด้วยขออภัยในความพูดมากพูดไม่ชัดพูดไม่รู้เรื่องก็ต้อง ขอโทษไว้ตรงนี้ด้วยนะไม่ละเต็งอ่ะ